สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับณัฐพงษ์ปัญญารักษานะครับ เป็นผู้จัดการโครงการนะครับ จากบริษัท King Square Development ครับอ่าเป็นบริษัทในเครือสหพัฒน์นะครับ ซึ่งร่วมทุนกับอ่าทางบริษัทโตคิวคอร์ปอเรชั่นครับ
ค่ะ วันนี้รางวัลที่ได้รับเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่าเกี่ยวกับ Residential Condominium ครับ
เอ่อโครงการอยู่ที่ไหนคะ แล้วก็จุดเด่นของโครงการเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าโครงการตั้งอยู่อ่าถนนรัชดาภิเษกนะครับ พระรามสามนะครับ ติดอยู่กับโรงเรียน International King College นะครับครับ ก็จุดเด่นของโครงการนะครับ ก็โครงการเราเป็นคอนโดมิเนียม High Rise Building นะครับอ่าสูง ห้าสิบสอง ชั้น มีทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสอง ยูนิตนะครับ เป็นระดับ High Premium นะครับ ก็อ่าเราได้ผู้ออกแบบ เอ สี่สิบเก้า พี ไอ เอ นะครับ มาร่วมช่วยกันพัฒนาอ่าโครงการ King Square Residence นะครับ เพื่อให้ให้ผลงานที่ออกมามันพรีเมียมนะครับ แล้วก็อ่าโครงการของเรานะครับ ได้รับอ่ามาตรฐาน Fitwel นะครับเป็นซึ่งเป็นมาตรฐานอ่าเพื่ออาคารเพื่อสุขสุขภาวะที่ดีนะครับ อยู่แล้วมีความสุขนะครับ เป็นได้รับในระดับ สาม ดาวครับ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับครับ แล้วก็อ่าจริงคอนโดของเรานะครับ ก็มีเตรียม Facility อ่าให้ให้ทางผู้พักอาศัยนะครับ ก็มีทั้งอ่ามาห้อง multifunction ที่เป็นได้ทั้งห้องทำงานห้องพักผ่อน แล้วก็ห้องประชุมนะครับ อีกทั้งยังมีสนามบาสเกตบอล มีสนามเด็กเล่น รวมถึงสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่ยาว ยี่สิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็ที่จอดรถที่เราเตรียมไว้ให้เป็นแบบ conventional parking นะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อรองรับผู้อยู่อาศัยครับ
วันนี้เป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้รับรางวัลอยากให้เชิญชวนคนหลาย ๆ เข้ามารับรางวัลนะคะ มาร่วมงานของ FIABCI ค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณ FIABCI นะครับที่อ่าให้ให้ให้รางวัลนี้นะครับเป็นซึ่งเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเพื่อจะได้พัฒนาโครงการที่มีคุณภาพดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอเชิญชวน Developer นะครับอ่ามาร่วมงาน FIABCI Thailand กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ